Curve นะครับ Offset 3D Curve เนี่ยก็คือยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเราจะ offset ถ้า offset ไอตัวเมื่อกี้เนี่ยคือ offset ขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
ครับผม
อันนี้คืออยากให้มันเล็กลง เราก็เลือกวงกลมตรงนี้แล้วก็เลือกเวกเตอร์ อาจจะเลือกเวกเตอร์ที่เป็นตัวทรงเลือกเวกเตอร์ของ z อย่างเงี้ยครับ มันก็จะ offset เส้นในทิศนี้ออกมาให้ หรือว่าขยาย อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใส่ค่าอะไรเข้าไปเท่าไหร่นะครับ ก็ตัวอย่างที่ 1 ตัวอย่างที่ 2 ก็คืออย่างเช่นมีเส้นขอบนี้ เราอยากจะให้มัน offset ลงอย่างเงี้ยครับ ก็คือเหมือนกับ offset ค่าที่ได้ออกมาแบบนี้ลงมาเผื่อบางทีเราอยากได้เส้นประมาณแถวๆนี้ออกมาใช้ ก็สามารถใช้คำสั่งนี้ได้ ชื่อว่า offset 3D curve